โอ้ยไรฮาร์ดอยู่ข้างหลังนี่มา ยังไปไม่ได้ยังไปไม่ได้ ยัง surrender my wills อย่า อย่า เมียตีนะเว้ยไม่กลัวกูหน่อยเหรอ โอ้ เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่ผมเช่นเคยฮะ CAT ORDER นะครับผมและวันนี้ท่านอยู่ในเกม Overwatch 2 อีกเช่นเคยครับ <laughs> โอ้โหแบบต้องบอกว่าจำจนมากฮะคือมัน เจ็บในอกครับมันติดอยู่ในใจว่ามันแพ้อย่างเดียวเลยวะทำไมมันยับขนาดนี้เอ้ยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะ เปลี่ยนตำแหน่งหน่อยแล้วกันนะฮะโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าเกิดว่าสนุกยังไงก็ลืมคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากจริงฮะที่เข้ามารับชมนะฮะยังไงก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะครับผมในตำแหน่ง support นั่นเองนะฮะเปลี่ยนตำแหน่งดูฮะเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะครับผมไปมาฮะตำแหน่ง support ของเราคือตำแหน่ง support นี้เป็นอะไรที่ต้องการมากๆมันเหมือนความรู้สึกเหมือนมันเล่นง่ายฮะไม่ใช่ง่ายแบบนั้นสิมันมันหาทีมง่ายกว่ามันหายมันหาทีมง่ายกว่าทีมที่เป็น เอ่อพวกตัว damage เยอะมากๆเลยฮะดูสิเอ่อ damage นี่รอคิวนานมากฮะ อันนี้ผมจะเล่นเป็น มอยร่าแล้วกันนะฮะ อ่ะเริ่มด้วยมอยร่าก่อนแล้วกันเนาะก็สำหรับท่านผู้ชมที่เป็นแฟน ของ Overwatch 2 นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะช่วงนี้ก็ยังไม่มีเกมอะไรที่ <coughs> ขออภัยด้วย <coughs> น่าสนใจเท่าไหร่นะฮะยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมจริงนะฮะยังไงก็มาดูกันดีกว่าว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะฮะ
I will find the key. More field research.
ไป อีกเก้า แปด
Grand.
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go ฮะกับตำแหน่ง support มาระ swap ไปก่อนเลย ผมก็ชอบเล่นอยู่นะ แต่นานๆทีจะได้จับ โอเค เรามีมาร่านะฮะแล้วก็เซนยาต้า อ่ามี E เนาะไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ปล่อยไปคลิกขวา
Made manifest.
เจอไหมมีคนไหมมีคนนึง อ่า ตัวแท้งเราอยู่ไหนวะข้างบนโอเค
You will be renewed.
โอเค ไม่พอเข้าใจละอ่าคลิกซ้าย คลิกซ้ายเพิ่มเลือดคลิกขวา damage โอเค ฮิว ฮิวไว้ก่อน ฮิวไว้ก่อน โอ้โห เข้าไปฮุกวงในแล้วเรา <laughs> นี่คือนิสัยผมมาชอบเข้าไปข้างในแบบ ติดนิสัยตัวแท้งมาโอเคท่องไว้ในใจฮะ support เล่นตัว support เล่นตัว support โอเค ไปเรามี swap อยู่ตัวหนึ่ง เอ่อ ฮิวเซนยาต้าไว้ โอเค ตัว โอ้โหเจ็บ โอ้เจ็บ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  อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนไว้โอ้ยังจะตามมาอีกโอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรกันเนี่ยทำไมไม่ดันรถกันเลย ไม่ไปดันรถกันเลย
Progress is seldom won with ease.
โอเค อ่า E เลือกระหว่าง damage กับ healing โอเคแบ่งส่วน ซัมบาอะไร กำลังไปครับกำลังไปใจเย็น แบ่งส่วน แบ่งส่วนแล้วมันจะเป็นเป็นลูกบอลฮิลเนาะมันจะเด้งไปเรื่อยๆ อ่าว้าไปที ชึบ เอ้ยท็อปจอนว่ะ
Pain is inevitable.
ฮิวก่อน
You will be renewed.
ฮิวครับฮิวฮิว ฮิวโอ้โอ้อะไรวะเนี่ยมาจากไหนวะ เจาะเจาะเจาะ โทษทีเพื่อนเรามาแล้ว ฮิวฮิวฮิว ฮิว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  ฮิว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  ฮิว โยนยัดสองอติ ไม่ได้จับจัด เฮ้ยแต่ก็มันเหมือนกันนะไมล่า ตาแรกมันอาจจะโอ้โหโดนยัดอติเฉยๆเมื่อกี้นะดูดูพูดเข้า เออ ว้ามา คือตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ตัว damage แล้วใช่ไหม อ่า over there over here
A taste of poison.
มีใครอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย มันอยู่ checkpoint แล้วเพื่อนเอาฮิวให้
Mending you.
ฮิวให้ฮิวให้ ฮิวให้ฮิวให้ ฮิวให้ ฮิวให้
For all that ails.
ฮิวให้ ตัวหลังปะฮิวให้ <laughs> ฉีดฉีดฉีดเฮ้ยเฮมเมอร์ดาวเฮมเมอร์ดาว ฮิวก่อน
Now.
ฮิวมาดาว โอ้เจ็บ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  โอ้ หิวหมดหิวหมด จี้จี้จี้ อ่ะหิวก่อนโอเค
For something more.
หิวให้หิวให้หิวให้ ถึงปะวะ ถึงว่าโอเค อ่ะหิวให้อึ๊บโยนไป โอ้โหเป็นคนดีแล้วตานี้เป็นคนดีเฮ้ยมีผมมีอติว่ะมีมีพลังขึ้นเต่าอ่ะ ผมมีคาเมฮาเมฮาป่ะท่านผู้ชม โอ้ยหลัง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  เอามันระเบิดระเบิดระเบิดเหรอ วับมา อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนก่อน อามโจวีสเน็ตกด E ถ่ายไป ถอยไปเพื่อน ขอมี นี่ดีโจเป็นพลังขึ้นตามไป เดซุมาโฮ เดซุมาโฮ จี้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  เฮ้ยมีตัวข้างในขายไปเพื่อน ปล่อย damage ไป
The lead is within our grasp.
หิวให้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  หิวให้หิวให้ <laughs> ฉีดฉีด over here มาตรงนี้
Coalescence is charging. Pain is inevitable.
skill นี้โคตรน่ารำคาญนะบางทีมันบางทีมันเด้งมันเด้งมาโดนเราด้วยบางที <laughs> โคตรน่าโคตรน่าโมโหหงุดหงิดนะฮะพูดตรงๆ มันมี Tracer ว่ะมันเลยพิ้วว่ะท่านผู้ชม นั่นไง Soldier มา โอ้ฮิวฮิวฮิว ฮิวให้เพื่อน ฮิวให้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  Experience Sangorodi ฮิวให้
I offer something more.
ฮิวให้ครับ ฮิวให้ครับผมฮิวให้ ฮิวให้ครับ ฮิวให้ครับ เฮ้ยมาดาวอย่าตบผมขอขอโทษ <laughs> อืมฮิวให้ ฮิวให้ ฮิวให้เพื่อน เอ้าไปด่าเข้ามาเลยกู โอ้ เซนยาต้ารอดแต่ผมไม่รอดว่ะ เสียดายเซนยาต้ามันใช้ ulti เร็วไปเมื่อกี้ ใช้ ulti กันตัวเองไปเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
Great minds are always persecuted.
ระดับห้าสิบอื มห้าสิบแปดกับห้าสิบเก้าเหรอ ไป ไปเพื่อนไป อ่ารู้สึกเหมือนจะมานะ ปาไปก่อน
Misery made manifest.
น่าจะโดนสักตัวหนึ่งแหละ โอ้มันย้อนกลับมา <laughs> ลูกแก้วไกลวะ โอเคมันอยู่ตรงนี้ ไลฮาร์ด ขอจี้หน่อย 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 ฮิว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  ฮิวให้
For the parched?
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังฮิวให้เพื่อนฮิวให้ฮิวให้ โอ้โหโอ้โห โอ้ยถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย ฮิวให้เพื่อน
Offer something more.
โซเจอร์เหรอ โอ้ยถอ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 ยเยอะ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 ถอยก่อนถอยก่อน อะไรอะไร Tracer ดีครับ โอ้เยอะเหลือเกิน เยอะหนักหน่วงเหลือเกิน มอยล่านี่หว่า ถ้า Tracer ตัวเดียวผมว่าผมไหวนะ
Bothersome.
จี จี ดับเบิลยู พี โอ้ยมันมาไกลเลยเพื่อน มันมาไกลมากเลยนะ
My aid.
ส่งฮิวไป ส่งฮิวไปไม่ได้ส่งฮอนไปนะส่งฮิวไปฮะ โอ้โห I got to win my side ฮิวก่อน สวย สวย กันไว้ กันไว้ ส่งฮิวมา เออ ฮิว
Oh, we must stop the enemy from advancing.
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่ทีม defense ไม่ใช่เหรอวะทำไมเอาท็อปจอนเปลี่ยนได้ไหมอ่ะตัว damage เปลี่ยนได้ไหม อ่ะ
Evolution is a painful path to walk.
มันดันมาไกลมากนะเพื่อน มันจับไม่โดนเลยมันมีมันไม่มีตัว stun
You will be renewed.
โอเค อยู่นะ
I
ทำอะไรกันอยู่นั้นวะทำอะไรกันอยู่นั้นเพื่อน
something new. I cannot heal you yet.
I overloading
Big Stanger out.
หิวหิว อืมโอเค สวยอยู่ จี้โอเค
Your end is within my reach.
จี้โอเคขอดูหน่อยโอเค
Test your weakness.
ดันไปดันไปดันไป ดันไปปล่อยฮิวไปให้
Receive my aid.
โซเจอร์มันวิ่งไปแล้วมันไม่ทันมันหรอกเฮ้ย ไม่น่าทันไม่น่าทัน อย่างนี้ต้องโอ้ยไรฮาร์ดอยู่ข้างหลังนี่มา ยังไปมาได้ยังไปมาได้ ยัง surrender my wills อย่า อย่า เมียตีนะเว้ยไม่กลัวกูหน่อยเหรอ โอ้
Offer something more.
ยัดทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน โอ้โห มันก็ยิง รัวเกิ
Time again to try again.
น โอเคเฮ้ยทีมเรายังนานได้อยู่ไป มุบดาบมุบดาบ อย่าบอกนะไฟเมื่อกี้เราชนะ ท็อปจอนตายโอเค robot กำลังมา robot กำลังมา robot กำลังมาผมว่าตาหน้าผมจะได้เปลี่ยน healing แน่นอนเลยว่ะ ไป
Misery made manifest. What's up?
มันมาแล้วเพื่อน
Oh, I'm unsure.
หิวให้หิวให้ หิวให้ หิวให้ครับมันยิงกูอยู่ครับ หิวให้หิวให้ ตามมาหิวให้
Must recharge.
หิว ดูดดูดจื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 ด จืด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  หุ่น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 
You.
หุ่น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  โอเค
Pain is inevitable.
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
For the parched, receive my aid.
อยู่ข้างหลังเพื่อน หุ่นหุ่นจำเป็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 น
You cannot escape me.
โอเคดันหุ่นไป หุ่นจำเป็นหุ่นจำเป็น หุ่นจำเป็น หุ่นจำเป็นเฮ้ย เฮ้ย ทำไม อืมตาที่สองอย่างนั้นเหรอ อืมโออิซิสเหรอ เราจะเล่นตัวนี้วะ คิมิโกะผมเล่นไม่เป็นจริงนะคิมิโกะ จริงๆนะผู้ชมผมเล่นคิมิโกะไม่เป็นเว้ย แต่ผมก็อยากเล่นมาแต่มีคนเลือกไปแล้วโอเคนะ อืม support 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 ง่ายๆเลย Mercy and Call ดีปะวะ น่าจะดีหรือว่า อืม เอาเป็น ยาตาแล้วกันก่อน ปัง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 นี่ โดนเนี่ยบอกโดนเอาเลยโดน อันนี้คือไม่ได้เล่นนานชิปวางฮิล E คือลบเกาะโอเค เข้าใจ let's go ท่านผู้ชม ขออีกตาขออีกตา รามวาน ejector shall we together ชาร์จ แล้วก็ ปุ๊บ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  มาไหม โยนโยนโยนลูกกลับไป ใครคิดวะ โยนนิ้วให้โอเค โอ้โห ฉัน โดนอะไร <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยน โอเคไป Mercy and Call <laughs> กำลังไปเพื่อน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเพื่อน อย่าเข้ามา เพื่อนผมหายไปไหนหมดวะ เอ่อ เฮ้ย what what เอ้าไปไหนนะ ยิงมันยิงมันยิงมันดูเฟส ตามตาม ตาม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  ให้อยู่ให้อยู่ ให้อยู่เนี่ยให้อยู่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ฮิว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  ฮิวฮิวฮิวเออหินหินหิน หินหินฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิว ฮิวให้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  อย่าสดอย่าสดอย่าสด โอเค ฮิวให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สดเกินสดเกิน สดเกิน สดเกินสดเกินเพื่อนเฮ้ย สดเกิน <laughs> ตามติดชีวิตโอ้โหหินนี่กูอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห แล้วกลับไม่ได้ด้วยเมื่อกี้โอ้มันยัดอติใส่เลยเว้ย
Surrender to my will.
โอ้โหรอดก็ เพราะบุญหัว
Medical technology is truly extraordinary.
ไปแบบไม่ถอยเลยเมื่อกี้ ไม่ถอยเลยเลยเพื่อน มันมายึดคืนแล้ววะ เกนจิเกนจิเกนจิรอดไหมเกนจิ กำลังมากำลังมา ยิงเลยเพื่อน โอ้โหดากอนบิคัมมี่ วิซัน กูว่าละ
My skills are still
อย่าให้มันเปลี่ยน เมียติโอ้ เคมามานี่มานี่
Heightening your capabilities.
ใช้ไม่ดูเลยเพื่อน
Group up with me.
โอเคไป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  เรามีติเรามีติ โอ้เจ็บ
Heroes never die.
โอเค บินละบินละบินละผมบินละ
Go time.
ผมบินละผมบินละผมบินละ ผมบินละเออ มันป่าตอนไหนวะ โอ้โหยังจะโดนกูอีก
I must return to my post.
ตัวยิวกูมีตัวเดียวเลยไงเนี่ย โอ้โหน้ำตาจะไหล ริปเปอร์มันอยู่แถวนี้วะ โอ้โหตายเถิด ให้ตายเถอะ อะไรจะขนาดนั้น เฮ้ย
Stop, old man.
เกินไป
Feel stronger.
เข้าไปไซส์เข้าไปไซส์เอ้าหนีทำไม หนีทำไมก่อน โอ้โห กูละท้อ โถเอ้ยโถเอ้ยเปลี่ยนไปเรื่อยเลย อะโถเอ้ย ผมต้องเล่นตำแหน่งไหนวะหรือไม่ต้องเล่นเลยได้ไหม เพื่อน โอเค ได้อยู่มั้งมั้งนะตานี้นะ ถ้าตานี้แพ้นี่ ยับเลยนะ โอเคไปลุยฮะท่านผู้ชม โอ้โห แทงก็แล้วฮิวก็แล้ว
You call?
อันนี้ก็เกนจิก็เล่นดีนะเล่นดีฮะเกนจิก็เล่นดีแต่ สดสด สดจริง เออตามตามเออกูโดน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 ว่าละ โอ้โห ไม่ต้องหันกลับมาเลย อ้อยอ้อย
Healthy body, healthy mind.
โอ้
The objective is now active.
โดน แม็กคีเก็บหมดเลยฮะดูดิฮะ เห็นไหมฮะแม็กคีเก็บหมดเลย รอเพื่อน <laughs> ดูทรงแล้วนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้เล่น ตัวนั้นยังเล่นไม่รอดเลยยังเล่นฮันโซ น้ำตากูจะไหล ตายซะ ไม่ได้แช่งโอ้โหฮิวไม่ขึ้นอีก โดนบัฟอยู่เพื่อน ไป ฮิวฮิวฮิว ฮิวอยู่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  ฮิวอยู่เล่นไป ฮิวอยู่เล่นไป เล่นไปเล่นไป ฮิวอยู่เล่นไป จะชุบยังไงก่อนมันอยู่กลางมันอยู่กลางดงมันอยู่กลางดงมันชุบไม่ได้ นั่นไง โอเค โอเค มันฮิวไม่ได้ห้ามฮิวโอเค อย่าสดมากเกินเกินไป มันตามไม่ได้ โอ้โห สุดจะทนละคนอย่างพ่อ จ้า <laughs> สิ่งชมไม้ขอพี่น้องกัน บินละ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 ผมบินละ ผมบินละผมบินละเฮ้ยอีสานนู รอดได้รอดได้ไงวะรอดได้ไงวะ จ้า เฮ้ยเดอะบูฟฮับพรีเพลย์ ยิงไปเพื่อนยิงไปยิงไป ยิงไปนะยิงไปยิงไปเออ ยิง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  หลังหลัง ยิงมันดิ ยิงมัน ยิงมันเฮ้ยสวย เฮ้ยเพื่อนยิงยิง อ๋อ ยิงยิง โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ยิวอยู่ยิวอยู่ยิวอยู่อยู่อยู่ หินเต็มหน้าโอ้โหยังจะชิงมาโดนพ่ออีก โอเคสวยสวยสวย ห้ามฮิวห้ามฮิวห้ามฮิวมันห้ามฮิวอยู่มันห้ามฮิวอยู่โอเค ไปอีกแล้วเหรอ มันซิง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  <laughs> ซิงโอ้ฮิวฮิวฮิวขึ้นมากันขึ้นมากัน เออมันจะตันกู ไฟเดอร์ทูวิว ไฟเดอร์ทูวิว มันมันชุบไม่ได้เพื่อนมันชุบไม่ได้มัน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 ขึ้นมาเอ้า คูดาว หิวอยู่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 หิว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  มันคูดาวเพื่อน นานเลยเมื่อกี้โดนสตันไง เต็มหน้าเลยเมื่อกี้โอ้ ยังไม่จบฮะท่านผู้ชมมันยังไม่จบว่ะ หนึ่งต่อหนึ่งอยู่ โอเค มา ราวที่สาม
Stay close. I can't heal you if you stray.
Stay close Stay close Stay close ฟูบับฟูบับ ฟูบับ
My ultimate is
It was not easy
บิน
living in your shadow.
In the shadow
I would have preferred you at my side.
เล่นพี่น้องชิมาดะเลย <laughs> พี่น้องชิมาดะโอ้ ยังไงก็ได้เอ้าอ่ะ healing ผมทำไมมันนิ่งวะ มา round three cap up objective ไป ไปเพื่อนไป ไปเพื่อนไป
Maintaining damage boost.
ฮิวอยู่ behind you behind you behind you เพื่อน ยังไงก็เอาโล่ให้ใส่หน่อยนะ
Here to assist.
โอเค ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว ฮิวให้ไปแล้ว อย่า
Damage intensified.
โอเคหลบหลบหลบ โอ้ยอย่าไปเพื่อน อย่าไปอย่าไปโอ้โหมันจะฮิวไม่ทันไง ไอเราก็ใจดีไงนั่นไง ใส่อยู่นี่ <laughs> โดนยัดเต็มหน้าไปหลายรอบแล้ว
Technology is truly extraordinary.
มันเข้าไปชุบโอ้โหกลางดงศัตรู บินไป กำลังไปเพื่อน โอเคไหมเราดูแลเราดูแลคุณเองเรา เราหลังหลัง โอเค โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหยังจะอยู่ตรงนี้เหรอ อ่ะฮิวฮิว มันเดลโทมาโฮมา มันเดลโทมาโฮมา มันไปไหนละเกจิลองด้วย <laughs> โอ้ โอ้ขอโทษขอโทษโอ้โห มันสิงจริง โดนมีดบินว่ะ
I must return to
ไม่ได้อยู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 ่ ได้อะไรยังไม่ได้เปลี่ยน เฮ้ยอีกอีกสักพักผมจะมีสายการบินว่ะ ไปเกนจิไป ไปเกนจิไป ไป เฮ้ย The right become with me
Heroes never die.
ฟันมาให้หมด ฟันสวย ให้แล้ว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 โอเค อย่างนี้แหละไอ้หนุ่ม สมแล้วที่พี่บิน ขอจี้เลยจี้ โอเค
Boosting your damage.
ไปโดนไปโดน อืม มันมีท็อปจอนว่ะ ท็อปจอนว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยออกจากตรงนี้ก่อนเพื่อน ออกจากตรงนี้ก่อน มาแน่มันมาแน่
Guide you.
โอเคมีตีนี่อยู่อยู่ได้ท็อปจอนน่ะท็อปจอนน่ะ ท็อปจอนน่ะอือหือ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยแล้วโดนค้อนนะเฮ้ย เฮือเฮือบนฟันบนฟัน
Healthy body, healthy mind.
โอ้โห มีท็อปจอนนะ
What's up? I could use a heal. My ultimate is charging. I can fix that. I'm grateful.
หรอเพื่อน
Arigato.
อาริกาโต
You call?
เป็นเพราะชิมาดะ ท่านผู้ชมโอ้ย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  เฮ้ยมอทันคอมอทันคอ โอ้โหร้อน ร้อนเผาๆเลย โอ้โห <laughs> นี่กูบินปะเนี่ยนี่นี่กูบินจริงปะเนี่ยถามจริง กูบินมาไงเหยียบลาวาตายวะ
Making a full recovery.
ถามจริง สวยแล้วฮะมีท็อปจอนที่ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
I am here to support.
ทีมผม อือหือ โอ้โห โอ้โห ลากอยเอ้ยยังอยู่โอเค
You need urgent care.
จบเลยฮะ อือหือ
I must return to my post.
เฮ้ยยังอยู่อ่ะ ยังได้อีกเหรอ
My armaments are ready.
Easy ด้วย น้ำตาผมจะไหล น้ำตาผมจะไหล Easy ท่านผู้ชม เขาบอกว่าเราว่า Easy ก็สำหรับวันนี้ฮะ หมดละ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่เข้ามารับชมฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะยังดีไม่พอว่ะ